สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Curtain Call ก็มีโปรโมชั่นพิเศษค่ะสำหรับลูกค้าที่มีคอนโดขนาดไม่เกิน สามสิบ ตารางเมตรค่ะ ได้ครบเลยนะคะ ทั้งผ้าม่านและวอลเปเปอร์ในราคาเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ เริ่มจากผ้าม่านในห้องนอนก่อนเลยนะคะ เราจัดเป็นผ้าม่าน Dim out พร้อมกับผ้าโปร่งเนื้ออย่างดีเลยค่ะ ซักทำความสะอาดได้และไม่ขาดง่ายด้วยนะคะ ต่อมานะคะในส่วนของห้องครัวค่ะ คุณสามารถเลือกได้ค่ะ ว่าจะติดเป็นม่านม้วนม่านปรับแสงหรือว่าจะเป็นมู่ลี่อลูมิเนียมค่ะ คุ้มมากๆค่ะโปรนี้กับวอลเปเปอร์ที่สามารถติดได้ทั้งห้องค่ะวอลเปเปอร์ที่เราเลือกใช้นะคะ ไม่ใช่วอลเก่าแบบโละสต็อกค่ะ คุณสามารถเลือกผนังโชว์ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลังโซฟาหลังทีวีหรือว่าจะเป็นหัวเตียงค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ เรายังมีประกันหลังการขายให้คุณค่ะ หนึ่งปีเต็มๆเลย แล้วพิเศษสุดๆค่ะสำหรับลูกค้าที่ถือบัตรเครดิตกสิกรไทยนะคะ สามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้สูงสุดถึง สี่ เดือนเลยค่ะ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ คุณสามารถ call หาเราได้เลยค่ะ หรือว่าจะ inbox มาทางเพจก็ได้นะคะ